แล้วตอนนี้เราก็ กำลังจะมาเก็บแหนแดงไปเลี้ยงปลา เหมียวเหมียวก็อยากมาด้วย พอดีก็อยู่ตรงนู้นพอดีก็มาด้วย
เจ๊
ลมพัดพัดผ่าน ฮะเหมียวทำอะไรอ่ะ
กลางคืนนี่เดินมาบ่อนี้ระวังนะเนี่ย
แม่ทำอะไรแล้วเอสเปรสโซ่ไปไหน
งูเยอะที่หายกลางคืนน่ะ
มา ตอนนี้ลมกำลังพัด ดูนี่
งูนี่เพียบเลยว่ะสองบ่อนี่
ฮะ งู เอ็งรู้ได้ไง
กลางคืน มามันมาอุ้ยปลาช่อนกระโดด เหี้ย
ปลาช่อนบ้านเองสิ
ปลาช่อนในเต้าน่ะ
ไหน
นะ กระโดดออกมาเหี้ยไม่มีช่องให้หายใจ นี่ไง
ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอปลาช่อนพวกเองอะ
ปลาช่อนอะไรนี่มันลูกปลาช่อนคอกที่ไปดูดมาเอามาทดลองมาปล่อยไว้
อ๋อ อ๋อ เองหมายถึงอยู่ข้างบนนั่นน่ะนะ
ก็มันกระโดดมาเมื่อกี้ไง
นู่น ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วมันไม่ค่อยมีแหนแดงมันแน่นเกินแล้ว มันเริ่มทยอยตักออก
เองก็เอาไปเลี้ยงปลาไวๆสิ
ก็จะเอาไปเลี้ยงอยู่
แล้วทำไมบ่อนั้นเกลี้ยงเลยล่ะ
ก็มันเริ่มแก่แล้วก็เลยเอาไปโละออกแล้ว
แล้วก็ใส่ฝั่งนี้ไปแทนน่ะนะ
เดี๋ยวแม่งก็เริ่มเป็นโรคบ่อเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรแม่งเริ่มตายก็เลย ตักแหนแดงออกหมดเลย
เหรอ
เหลือเยอะได้อยู่เนี่ยไม่กี่ตัวเนี่ยโตอยู่
ไหนเหลือปลาด้วยอ่ะ ก็แสดงว่าที่งูมันมาตอนกลางคืนก็มากินปลาเองอะสิ
มันแม่มากินปลาดูนี่
ไม่ได้มากินปลาแล้วงูจะมากินอะไร
ไอ้พวกนี้ดูแข็งแรงนะแต่มาเห็นเน่าไปหลายตัวเลยชิบหาย
อย่าพูดคำหยาบออกคลิปค่ะ
น่ะ เพียบเลยเหลือไม่กี่ตัวแล้วน่ะ
ดูอุ้ยทุกคนเห็นปลาไหม
ตัวใหญ่อยู่
ว่ายไปบ่อเท่านี้ปลามันจะใช้อากาศที่ไหนหายใจให้ปะ
มีแหนแดงไงแหนแดงมีตัวเชื่อมไง
โถถังกระมัง
ส่วนบ่อนี้ก็มีพวกปลาซิวปลาสร้อยปลา
เย็นสบายสดชื่นเลยใช่ไหมล่ะมอคค่า
หางนกยูง
อยู่ใต้ต้นยูคาเนี่ยฮะ
กำลังคิดเลยว่าจะย้ายไอ้พวกนี้ไปอยู่บ่อใหญ่นี่ให้หมด น้ำน้อยเกินแต่ไอ้พวกนี้คงจับยากว่ะ
มอคค่าเนาะ <laughs> ไปเมื่อไหร่จะตักแหนแดง
เอาไปตากเองว่ะ
โอ้ย ขยับมาจนเลย เหมียวเหมียวเลย
เฮ้ยข้ามันบอกว่าโอ้โหไอ้ห่าปักชำแม่ง10 กว่า10เกือบจะ20ถุงแม่งรอดอยู่3ต้น นะ
เองปักอะไร
ช้าเรื่องมังกรนะ
ชาเลือดมังกร
เออ กำลังคิดหนักเลยว่าอะไรวะ
<laughs> แมว น้ำนี่ดื่มไม่ได้
อยากจะไปหาลุงล้อมาปลูกผักไว้ใช่
วงล้อ
ล้อรถเนี่ย
ทำไม
ไปดูดิกะเพราโคตรงามเลยชิบหาย
บอกว่าอย่าพูดคำหยาบออกกล้องทำไมสองสามคำก็
คำอะไรวะ แก้คำว่าชิบหาย
ไอ้แล้วก็จิ๊บหายไง
น่าไปดู
น้องเหมียวเหมียวนะ
ก็ถ่ายมันตลอดแต่ไหมก็ถ่ายหยุดถ่ายหยุดแล้วไปตัดต่อดิ
น้องเหมียวเหมียวนะ
โอ้ยทำคลิปแค่นี้ก็ทำบ่เป็น
มันเรียวเรียวริตี้
เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเด็ดยอดไปหมดแล้วยอดแตกมาใหม่หมดแล้วเนี่ยโอ้
แมวอยากกระโดดน้ำไหมล่ะ
เขียวปุ๋ยเลย งำชาม ไปเลย
เฮ้ยอยากแกล้งแมวกู
ไปเลย
ทุกคนกูไม่ใช่คำหยาบนะกูมันเป็นคำภาษาม้งแปลว่าฉัน
ไปเลย
อ้าวกูก็แปลว่าฉันก็ถูกแล้ว ส่วนคำว่าเธอก็
เฮ้ยวันนั้นตักตรง
กู ก็ แมวแมวตกใจ <laughs> พอแค่นี้แหละเก็บแหนแดงแล้วก็ไปกิน
เดี๋ยวขี้วัวนั้นเทลงบ่อไหนแดงนี่
เก็บแหนแดงแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยงปลาแหละ ดูสิ แหนแดงแต่ไม่ใช่สีแดงนะสีเขียว เดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงปลาให้ดู แค่นี้ เดี๋ยวใส่ขี้วัวก่อน แมวก็นอนสบายสดชื่นเย็นจังเลยวันนี้ลมพัด ตลอดเวลา ดูเราใส่ ปุ๋ยขี้วัว ลงไปให้เพราะเดี๋ยวจะตอนเย็นจะลงแหนแดงใหม่อะ ไอพอดีก็ดื่มน้ำอยู่นั่นแหละดื่มน้ำจากบ่อเนี้ยสกปรกก็สกปรกแล้วก็เลยตั้งว่ามันสักหน่อย ทั้งหมาทั้งแมวนี่สบายจริงๆเลย ทุกคนได้ยินเสียงใบไม้ไหมลมพัดใบยูคาเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่เลย ไปแมว ทำไม
โอ้ขี้วัวนี่โคตรแน่นเลย
พวกเองนี่มันสบายกันจังเลยเนี่ยฮะ ยังไม่พออีกเหรอ
มันแน่นเกินเดี๋ยวจะได้ขยายใหม่
จะรอดไหมเนี่ย บอลเนี่ย
บอลอะไรหรอมาให้ปลาไหลอยู่นี่
เอามาให้ปลาไหลอยู่ ปลาไหลจะอยู่ยังไงบอลตัวเดียวต้นเดียวเนี่ย
เห็นเขาเลี้ยงปลาไหลน้ำสะอาดเขายังเลี้ยงได้เราก็มาเลี้ยงน้ำสะอาด
เร็วๆ
ไปยกไป
เสียงโทรศัพท์เองนี่คงไม่ทำให้ข้าติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง
คงไม่มีแล้ว
ไปไปไปแมวแมวแมว แมวแมวแมว
สองบ่อนี่ถ้าดูแลดีนี่โห
แมวกับหมา
ไม่พอนี่
แมวแมว ร้องหาแมวแมวหมาหมาตลอดเวลา ใช่ไหมพอดี คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยไร้สาระไปเรื่อยเลยอะ ไปไหนอะเมียวเมียว <laughs> ทำไมหมันเขี้ยวจังเลยแมวแต่ละตัวเนี่ยฮะ แมวแต่ละตัวเนี่ยหมันเขี้ยวจังเลย ไอเพโซไม่มา ไอเพโซอยู่กับน้องชายแล้วก็แม่อยู่ตรงนู้น ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวจะถ่ายอีกทีก็ตอน <coughs> ให้อาหารเอาแหนแดงไปให้ปลาแล้ว แมวเล่นตาข่าย <laughs> ลมพัดตาข่ายแล้วแมวก็ไปเล่นต่อ
หลันเซียววันนี้เหมาทั้งหอแม่ไม่น่าล่ะอีตอนพระเอกไปเนี่ยคนทักกันทั้งหอเกลียวกราวมากนะพวกเธอ
<laughs> มาค่า ไม่ใช่เสือคนนู้นตัวนู้นเป็นอาเม
เองเห็นเก็บเยอะเงี้ยคืนเดียว
อาเม
ก็เริ่มขยายมาแล้ว
ไอ้ข้อเองนานๆน่ะ
ไป
ไปแล้ว นี่ แล้วเราก็ไป ข้างล่างที่บ่อปลาของเรา ชวนแมวไปด้วย ไป ลมพัดตลอดเวลาเลยวันนี้
ดูนี่
<laughs> แมวแมวกับหมาหมาก็ตามเรามา
20 กว่าต้น รอดอยู่2 ต้น
ไป ตอนนี้เรากำลังมาที่
นะ
บ่อเพาะกล้าเล็กๆของเรา
ทำอยู่ตั้งหลายต้นแม่งรอดอยู่2 ต้น
อันนี้ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนเนี่ย สารแหน่
ปลูกไว้กินเล่น ไอ้ไม้ด่างก็ไม่ได้เอาออกเลยเนี่ย
อันนี้ใบเปเปอร์มินต์เหรอคะ
เออ
ไป
ต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้ใส่ใจเลยเนี่ยเอาไปปลูกได้แล้วเนี่ยรอดอยู่ต้นเดียวเนี่ย
กะเพรา ใบอะไร อ๋อ ทองอุไรเราอะนะ
ที่เหลือตายหมดแล้วไม่ได้รดน้ำเลยตายห่าเลย
ต้นทองอุไร
แตงโมเนี่ยแตงโม
ส่วนอันนี้ต้นแตงโม
โหระพา2 ต้น พริก1 ต้น
เลื้อยต่อ
เฮ้ยทำไมพริกมันเริ่มแดงแล้ว
โหระพา แล้วก็พริกที่มันไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ย ลงทุนบ้าอะไรอีกแล้ว
แมว ตัวอะไรวะ
ให้พอดีจากการ
ไม่ใช่งูหรอกนะ
เฮ้ย พอดี
คือตัวอะไรหนูเปล่าวะ
<laughs> ไม่ใช่หนูมั้ง
หนูจิ้งเหลน
จิ้งเหลนมั้ง
ใช่ป่ะ
พอดีมา เขาหนีไปแล้ว ตุบ <laughs> โดยพอดี พอดีไป พอดีไม่ยอมทิ้งและเจอแล้วไอ้พอดีมันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไปจริง
ถ้าได้หาแล้วต้องหาต่อจน ท้อจน จนมันอันนี้เอาเองพอดีไปไม่ไปไม่รอแล้วนะ เหมียวเหมียว ไม่ต้องรอพี่พอดีหรอกเราไปกันเถิด แมว ทุกคนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนภูเขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเนิน ลงไปข้างล่างบ่อปลาเราก็จะอยู่ข้างล่าง ส่วนมะม่วงที่ ไม่มีความสวยงามใดๆ มีอยู่กระจึงเดียวเองมีแค่ตรงนี้แหละ มะนาวเองเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นเพี้ยเล่นหรือว่า ผีเสื้อมาแล้ว
ไป นู่นเรามีต้นอะวคาโดอยู่ตรงนั้นต้นเดียว นี่ เหมียวเหมียวกับหมาหมาก็ไปก่อนแล้ว นู่น น้องชายก็เอาแหนแดงลงบ่อให้ปลากินแหละ บ่อปลาเรา ช่วงนี้มันไม่มีฝนตกอ่ะ บ่อก็เลยไม่ค่อยใหญ่ ไม่มีน้ำเท่าไหร่ เราต้องดูดน้ำมาปล่อยด้วยเนี่ย ไม่งั้นแล้วก็ปลาก็จะตายปีที่แล้วที่เรายังไม่ทำโซล่า เราไม่มีน้ำให้ปลาเลย แล้วปลาพอหน้าร้อนทีไรปลาก็ ตายเพราะว่าออกซิเจนไม่เพียงพอ หรือเปล่านะเราเดาเอาว่าน่าจะเกี่ยวกับ น้ำน้อยแล้วออกซิเจนไม่พอนั่นแหละ ใช่ไหมเหมียวเหมียว นู่น ทุกคนเห็นไหม แหนแดงของเรา <laughs> ควายปล่อยอย่างนั้นเหรอข้าโยนเลยอ่ะ
นะ
โยนไปเลย
ขี้เกียจไปอยากให้มันลอยน้ำไง
มันก็ลอยได้เดี๋ยวมันก็พลิกตัวเอง
มันพลิกยังไงถ้าปลาไม่กิน
เอ้ยมันพลิกได้ ปลาเลย เอออย่างนั้นแหละเห็นไหม
พลิกยังไงไม่เห็นพลิกเลย
มันมีแรงโน้มถ่วงของมันอยู่ <laughs> เมียวดูนี่ เมียวคิดถึงเหรอ คาปูคิดถึงเหรอ ตกใจอะไรกันสองตัวนี้ มาเล่นกันอีกแล้ว ข้าปูแล้วอาเมอ่ะ
เพิ่มออกซิเจนให้ปลา
แมว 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 นู่นพอดีกับอาเมมาแล้วแมว มานี่เร็ว อาเมแมวแมว พอดีมานี่ พอดี มองหาหนูหากระรอกอยู่นั่นแหละ คงไม่ใช่ว่าโซ่เองไปติดตะข่ายอีกแล้วนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พอดีไม่มาเราไม่สนใจพอดีหรอก ดูอาเมที่แสนน่ารักเชื่อฟังดีกว่า วันนี้ลมเย็นจังเลยทำไมลมพัดตลอดเลย แสดงว่าฝนจะตกใช่ไหมควะลมพัดแบบนี้เนี่ย ดูแหนแดงเรากระจายไปจะเต็มบ่อแล้วมั้งเนี่ย นี่เดี๋ยวเราให้ดู ทุกคนดูสิ เห็นไหมลมมันพัดอ่อนๆ บางช่วงก็จะแรงๆหน่อย อันนี้ต้นกล้วย พอ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสดีมาก แต่ลมพัด ตลอดเวลาแบบนี้เราก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ ดู รอบบ่อเรา พ่อก็จะปลูกต้นกล้วย มีทั้งกล้วยป่าแล้วก็กล้วยหอม กล้วยน้ำว้ามีไหมไม่รู้ ฝั่งเนี้ยส่วนใหญ่เป็นกล้วยป่า ฝั่งนี้นะ พ่อบอกว่าเอาไว้กล้วยป่าใบมันจะใช้ดีอ้อพูดถึงแล้วนี่ไง ทุกคน เนี่ยกล้วยป่าที่เราพูดถึงอ่ะ ลูกมันจะเล็กๆแล้วก็สุกแล้ว เห็นไหม อันนี้แหละที่เราบอกกล้วยป่า เคยเห็นกันหรือเปล่า ดู ลูกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย แมวเหงาบ๊ายบาย ปลาจ๋าบ๊ายบาย เลี้ยงหมดแล้ว แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวปลามันก็ค่อยขึ้นมากินของมันเอง